นี่ก็ต้องตีหากันเนาะเดี๋ยวเบิ่งต่ออีกเรื่อง
วันนี้เฮามาซิมกับพอลาน แซ่บครัวนภัสนะคะ แซ่บค่ะ ราคาก็พอกับบ่แพงพี่น้อง
นี่เมนูอาหาร
เมนูหลายอย่าง
มื้อนี้อีหลากินหยังแน่
ตับหวาน
ตับหวานตับตับตับ
ตับหวาน
ตับ
มาจกท้องกัน
มีอะไรบ้าง
กินตับกัน
แซ่บค่ะพิกัดร้าน
ยำรวม
รวมมิตร
อยู่สูงเน
ตำ
ิน
ทะเล
เออ อร่อยมาก
แม่ติ้มพิกัดร้านให้เพิ่นแหน่
กระดาษ
แม่ติ๋มตื่นมากกับมาหอดเลยแม่ติ๋มกับบ่รู้คือกัน
ยัง
ตรงนี้ ร้านเฮาตั้งอยู่ไสคะพี่บอกสถานที่แหน่
เรียกมันนั่ง
อ๋ออยู่อยู่อยู่หลังซีเกตค่ะ
แน่อยู่หลังซีเก
ถนนยุทธศาสตร์สี่แยกปั๊ม
ต
อันการได้พี่น้อง
น้ำมันค่ะ อยู่
นี่
อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ เค แปดแปด ค่ะ
ด้าน แปดแปด
เป็นเจ้าของเดียวกันบ่ค่ะ
แม่
เจ้าของเดียวกันกับอพาร์ตเมนต์นะคะ
การด้านอยู่ใกล้ตลาดสีเกียรติ
อืม
เนี่ยแซ่บ
นี่นี่นี่ป้ายร้านนี่ เห็นป้ายนี่เนี่ยแว่โลด
การันตีได้เลยว่าอร่อย
เอาขอทายตัวมอนมอนนี่ก็คงจะไหวเด้อมาจะโดนมากเห็นก็จิตแนวยอดเนาะ
เดินประกล้าสั่งอีกเพราะว่า
เดี๋ยวมาแรกให้กำลังใจยอดแรกได้มาแรก
ค่ะ อีหลาบอกว่าแสบหลาย
คณะสั่งรอบสองแซ่บเนี่ย
แสบหลายพี่ๆยกโทรศัพท์ขึ้นมาเดี๋ยวนี้หนูจะโปรโมทว่าซั่นอุ๋งอิ๋งบอก
ผู้ใดเฝ้าบ้านให้อยู่ในยูซีเกต
บ่แม่นว่าอยากลงว่าอยากแซ่บนี่มันแซ่บแบบสั่ง
ไปไปเลี้ยงแม่น้อยเลย
ฝากเด้อค่ะ แซบแปดแปดครัวนภัสนะคะ พี่ๆน่ารักมาก ดูแลดีมาก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรา ไปอาบน้ำแล้วเรามาใหม่
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของร้านตอนนี้สิ สิแบบนี้นี้นะใช่เฮาแล้วแบบนี้
กินตุแล้ว
กินกินมันจะตุตุ
เดี๋ยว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 ขอท้ายใบหนึ่งครับเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนกันนะ
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันว่าตีว่าผู้ให้
สองครับมาแลกให้กำลังใจครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ทอดเล่นกันวันนี้
ค่ะ
พอธรรมดานี่จะได้ภาพถ่ายภาพแบบนี้เนาะคนเขาก็ถึงด้วยเนี่ย
<laughs>
หมอลำคณะคุยจนเฮือน
หลาย อ่า
กุยจนเหินขออนุญาตขึ้นรถเด้อค่ะ บ๊ายบาย